และนี่คือดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบวันเกิดโดยหมอตาลและ AjarnJoe ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปดูกันซิว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงของท่านแต่ละวันเกิดจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับ ไปรับชมกันเลยครับ ดวงชะตาของคนวันอาทิตย์ในปี หกเจ็ด เป็นแบบไหนครับหมอตาลครับ เริ่มต้นที่เรื่องงานครับ
การงานได้เรียนรู้ได้ทำอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จดีค่ะ
โอ้โห ทิศทางสวยงามครับ เรื่องการเงินครับ
การเงินดีนะคะใครทำการค้าการขายกับคู่ครองคนรักก็แฮปปี้มีความสุขได้เงินดีค่ะ
โอ้โหการทำงานใหม่ดีครับ
มีโชคมีลาภ
เรื่องความรักกันบ้างจ้ะ
ความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยดีแต่ปีหน้าดีแน่นอนค่ะ
โอเค
รักกันมากขึ้น
เรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพต้องระมัดระวังความคิดความเครียดความกังวลนะคะในส่วนของไมเกรนค่ะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ
อ่า ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยครับ อาจจะเป็นเพราะว่างานเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องความรักก็ต้องคุยกันมากขึ้นครับ สุดท้ายเรื่องของโชคลาภครับ
มีโอกาสมีโชคลาภนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดและต่างประเทศค่ะ
เป็นปีที่มีโอกาสขยับขยายเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หุ้นส่วนดี และเป็นปีที่มีโอกาส go inter นั่นเองครับ และนี่คือดวงของคนวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถือว่าดีโดดเด่น ทำอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จครับ และนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาล AjarnJoe ครับ มาถึงคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในปี สองห้าหกเจ็ด ครับ หมอตาลเปิดไพ่สดๆเลย
ต้องระมัดระวังการงานติดขัดมีปัญหากับคนใกล้ตัวความคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีตำแหน่งใหญ่กว่า
เรื่องการเงินเลยครับ
การเงินติดขัดต้องระมัดระวังการ กู้หนี้ยืมสินนอกระบบ
อ่า
แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าไปค้ำประกันใครด้วยค่ะ
ครับผม เรื่องของความรักครับ
ความรักคนมีคู่ต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันไม่เข้าใจกันคนโสดช่วงนี้แนะนำว่าโสดไปก่อนค่ะ
สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
สุขภาพดีแฮปปี้มีความสุขค่ะ
และสุดท้ายครับ เรื่องของโชคลาภ
โชคลาภช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นนะจ๊ะ
อ่ะ มาดูไพ่กันนะฮะ เรื่องของงานของชาววันจันทร์นั้นนะฮะ จะต้องวางแผนดีๆครับ และทำอะไรก็ต้องพูดคุยกันก่อนนะครับ เรื่องของการเงินต้องวางแผนนะครับ รวมถึงเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องที่คุยกันแล้วอาจจะไม่เข้าใจกันครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ถ้าชาววันจันทร์วางแผนดีๆ ชีวิตจะมีความสุขครับ แต่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพแข็งแรงครับ และเรื่องของการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสเหมือนกันครับ และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในปี สองห้าหกเจ็ด ครับ โดยหมอตาลและ AjarnJoe ครับ เป็นกำลังใจให้กับคนวันจันทร์ครับ มาดูกันครับว่าทีมวันอังคารในปี สองห้าหกเจ็ด เป็นแบบไหนอย่างไรครับ ไปรับชมกันเลยครับ
การงานติดขัดมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนต้องระมัดระวังการติดต่อสื่อสารกับเรื่องงานกับลูกค้าค่ะ
ต้องระมัดระวังนะครับทีมวันอังคารครับเรื่องการเงินครับหมอตาล
การเงินมีรายจ่ายเข้ามาหลากหลายทิศทางนะคะ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีระวังช็อตระวังสะดุดค่ะ อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ
โอ้โหต้องวางแผนนะครับเรื่องความรักกันบ้างจ้า
ความรักแฮปปี้มีความสุขดีมีโอกาสได้แต่งงานมีลูกนะคะ คนที่โสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจค่ะ
อ่าใครที่แต่งงานกันมานานครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องของการได้บุตรได้ลูกนะครับเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพนะคะ ถ้าใครเป็นสายดื่มสายตีต้องระมัดระวังนะคะ ในส่วนของคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บโรคประจำตัวก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าให้ยาขาดค่ะ
อืมดูแลกันนะครับสุดท้ายครับเรื่องของโชคลาภนะครับ
ระวังโรคประจำตัวค่ะ โชคลาภช่วงนี้นะคะ ไม่โดดเด่นนะคะ ก็เน้นเป็นในส่วนของเรื่องเงินเก่าเงินเก็บนะคะ วางแผนการใช้เงินให้ดี เดี๋ยวจะเอาเงินเก่ามาใช้หมดไพ่แบบนี้บ่งบอกแบบนั้นนะคะ
และนี่คือดวงวันอังคารครับเรื่องของงานอาจจะต้องวางแผนครับเรื่องของการเงินก็อย่าให้ใครมาหยิบยืมครับส่วนเรื่องความรักโดดเด่นเหลือเกินครับกับทีมวันอังคารครับโดยรวมแล้วนะฮะวันอังคารวางแผนเรื่องงานดีๆชีวิตจะประสบความสำเร็จนะครับ มาถึงทีมวันพุธกลางวันครับหมอตาลมาเลยเรื่องงานเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
การงานดีค่ะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้สอบได้ขยายเรื่องงานที่ดีขึ้นนะคะ
โอ้โห
ใครค้าขายก็ดีค่ะ
ใครจะสอบข้าราชการก็มีข่าวดีงานดีครับเรื่องการเงินครับ
การเงินดีนะคะ ได้เงินจากเรื่องงานนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเดินทาง
อ่าเรื่องการเงินโดดเด่นเหลือเกินครับเรื่องความรักกันต่อครับผม
เรื่องงาน เรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ใครโสดนะคะ แนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสมีการเลิกลา มีโอกาสเกิดขึ้นจากเรื่องรักสามเศร้าค่ะ
เรื่องความรักต้องระมัดระวังครับเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพนะคะ สุขภาพดี แฮปปี้ มีความสุขไพ่ใบนี้บ่งบอกอีกว่าถ้ามีโอกาสได้มรดกตกทอดนะคะ
โอ้โห และเรื่องสุดท้ายครับหมอตาลจ๊ะนั่นคือเรื่องของโชคลาภ
มีโอกาสมีโชคลาภจากเด็กนะคะ และมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากบ้านเลขที่ค่ะ
เป็นปีที่ชาววันพุธกลางวันครับโดดเด่นในเรื่องของการงานครับรวมถึงเรื่องของการเงินเห็นไหมครับว่าไพ่สองใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่มีรูปมีความหมายที่ดีงามครับเพราะฉะนั้นครับชาววันพุธกลางวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับดวงของท่านโดดเด่นในเรื่องการเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆครับและนี่คือดวงของทีมวันพุธกลางวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจากหมอตาและอาจารย์โจครับมาถึงที่วันพุธกลางคืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเรื่องงานครับหมอตาหยิบเลยไพ่ว่าไง
โอ้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังงานติดขัดงานมีปัญหาล้มป่วยในที่ทำงานนะคะ
โอ้โห
ใครที่เดินทางไปทำงานทางไกลต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ
โอ้โห ทำงานถึงกับป่วยเลยนะฮะอ้าวเรื่องเงินจ้า
การเงินดี happy มีความสุขมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินใครจะขาย ขายของนะคะหรือว่าทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะมีโอกาสได้รายได้มาหลากหลายทิศทาง
ทำงานจนป่วยแต่การเงินก็ดีนะฮะเรื่องของความรักนะครับ
ความรัก happy มีความสุขดีคนโสดมีโอกาสสละโสดได้แต่งงานได้มีลูกส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ happy มีความสุขดีค่ะมีโอกาสซื้อบ้านใหม่รถใหม่ด้วยกันค่ะ
อ่าอ่าเรื่องสุขภาพกันต่อเลยจ้า
สุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังปวดหัวเข่าปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในส่วนของ เป็นไข้ปวดศีรษะ
อ่ะ สุดท้ายครับเรื่องโชคลาภครับเดี๋ยวมาสรุปกันครับ
โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะเน้นนะคะทำบุญเกี่ยวกับขอทานทำบุญ เกี่ยวกับให้บริจาคการเงินให้กับคนยากไร้ก็จะทำ
การให้ทาน
ทำให้ท่านมีการเงินและมีโชคลาภที่ดีขึ้นค่ะ
อ่ะเรื่องของวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องงานเนี่ยอาจจะงานเยอะงานเครียดงานแบบล้นมากเลยจนทำให้ชาวพุธกลางคืนเนี่ยหางานทำงานหาเงินเนี่ยจนไม่มีเวลาพักอาจจะป่วยได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนชีวิตดีๆครับไม่ใช่ว่าทำงานแล้วเอาเงินที่ได้มาไปรักษาสุขภาพครับและนี่คือดวงของวันพุธกลางคืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาถึงที่วันพฤหัสบดีครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับไพ่พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ช่วงนี้ระมัดระวังมีความรักสามเศร้าในที่ทำงานนะคะคนโสดคนมีคู่แคู่ครองแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะจะมีเสน่ห์มากหน่อยนะคะทำให้การงานเสียได้นะคะอย่าให้ เอ่อเรื่องความรักมาทำลายเรื่องการงานได้
เรื่องงานต้องระมัดระวังเรื่องของการวางตัวนะครับเรื่องการเงินครับ
การเงินนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยเยอะเกินไปวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะระวังเสียเงินโดยที่ไม่คาดคิดค่ะ
ในปี หกเจ็ด ต้องวางแผนการเงินครับเรื่องความรักครับ
ในปีนี้นะคะความรัก happy มีความสุขดีนะคะมีโอกาสที่จะได้สละโสดนะคะคนโสดคนมีคู่แล้วก็ดูแลกันดีค่ะ
ความรักดีจริงครับแต่ว่าพอไปทำงานแล้วอาจจะมีปัญหาได้อ่ะไปต่อครับเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพดี happy มีความสุขนะจ๊ะ
สุดท้ายครับเรื่องของโชคลาภครับ
โชคลาภนะคะช่วงนี้โชคลาภมีโอกาสมีโชคลาภด้วยจ้ะโชคลาภโดดเด่น
อ่า โชคลาภโดดเด่นครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ในองค์กรนะครับใครที่มีเสน่ห์อยู่แล้วต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ในที่ทำงานนะจ๊ะ เรื่องของการเงินต้องวางแผนครับและนี่คือดวงของคนวันพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับหมอตาลอาจารย์โจจ้า วันศุกร์ครับในปี สองห้าหกเจ็ด ครับหยิบไพ่บอกกันว่าเป็นแบบไหนอย่างไรครับเรื่องงานครับ
ชิวๆค่ะดำเนินเรื่องงานไปอย่างราบรื่นไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดีนะคะการงานไม่ติดขัดค่ะ
อ่าวัน
อสังหาริมทรัพย์ดีอ่า
วันศุกร์ครับเรื่องงานดีเรื่องเงินละจ๊ะ
เรื่องการเงินนะคะช่วงนี้ happy ไปกับการใช้จ่ายเรื่องการกินบุฟเฟ่ชาบูหรือเปล่านะการเงินดีค่ะ happy มีความสุขดีมีรายรับเข้ามาหลากหลายทางมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงิน
ครับงานเรื่อยๆกับงานเงินรายจ่ายเยอะกับเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องความร
คัวามรักนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะทำงานเยอะเกินไปหรือคู่ของท่านทำงานเยอะเกินไปเลยไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจดูแลกันทำให้ความรักช่วงนี้ติดขัดมีปัญหาคนโสดนะคะช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคะ
ก อ่ะเรื่องสุขภาพกันบ้างครับ
สุขภาพนะคะสุขภาพดีนะคะออกกำลังกายดีใครมีโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสหายขาดนะคะ
อ่ะสุขภาพไม่น่ากังวลเลยครับเรื่องสุดท้ายโชคลาภ
โอ้ยโชคลาภโดดเด่นนะคะมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่ได้ออกรถใหม่และก็มีโอกาสได้มรดกตกทอดด้วยค่ะ
โอ้โห เรื่องโดดเด่นของทีมวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือคือเรื่องโชคลาภโดดเด่นเหลือเกินครับเรื่องงานทำได้แบบเรื่อยๆสบายๆเลยครับแล้วเรื่องเงินมีเงินเข้ามาไหลมาเทมาแต่จะหมดเงินไปกับเรื่องของการกินนะครับเรื่องของการปาร์ตี้เพราะฉะนั้นชาววันศุกร์วางแผนกันด้วยนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ของคนวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาเริ่มต้นกันเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวในที่ทำงานทำงานอะไรช่วงนี้ต้องระมัดระวังในส่วนของคำพูดคำจาการใส่ร้ายป้ายสีกันนะคะต้องอย่าหูเบานะคะช่วงนี้
อ่า อ่าเรื่องงานครับคุยกันดีๆครับเรื่องของการเงินครับ
การเงินนะคะมีช่องทางให้ใช้เงินหลากหลายทางช่วงนี้แบบรายจ่ายเยอะนะคะต้องระมัดระวังในส่วนของการใช้เงินด้วยในช่วงนี้นะคะ
อืม ครับ ในปีหกเจ็ดต้องวางแผนดีๆครับเรื่องความรักนะครับ
เงินไม่ค่อย ในปีนี้นะคะคนที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันจนถึงขนาดขั้นเลิกลานะคะคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคะ
อืม ความรักไม่ค่อยราบรื่นนะครับเรื่องสุขภาพจ้า
ใครมีโรคประจำตัวนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะต้องมาโฟกัสมาดูแลสุขภาพหน่อยนะคะไปตรวจเช็คสุขภาพกันหน่อยว่าปีนี้สุขภาพยังดีเหมือนเดิมไหม
สุดท้ายเรื่องโชคลาภครับ
โชคลาภนะคะไม่โดดเด่นปีนี้จ้ะ
อ่ะโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับดูแลเรื่องสุขภาพตรวจเช็คตรวจสุขภาพกันก่อนนะครับโดยรวมแล้วถึงแม้จะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาครับแต่ทีมวันเสาร์คนวันเสาร์ถือว่าเป็นคนดวงแข็งตามพื้นดวงชะตาอยู่แล้วครับเอาชนะอุปสรรคและเอาตัวรอดไปได้อย่างด้วยดีครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นั่นเองครับ และนี่คือดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบวันเกิดโดยหมอตาลและ AjarnJoe ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับไปดูกันซิว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงของท่านแต่ละวันเกิดจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับไปรับชมกันเลยครับ